สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับก็ได้มีการประกาศนะครับในรายชื่อของผู้เล่นตัวจริงนะครับใน NBA All Star นะครับทั้งสายตะวันตกแล้วก็สายตะวันออกนะครับแต่ต้องบอกที่นึงนะครับเขาก็จะมีการเลือกกันนะครับว่าใครเป็นตัวจริงแต่ก็คือสุดท้ายอย่างที่เราทราบนะครับว่าจะมีการคละมาเป็น สี่ ทีมนะครับซึ่งในสายตัวจริงของสายตะวันตกนะครับก็เป็นดังนี้ครับอันดับที่ หนึ่ง ก็คือเป็นนิโคลาโยกิชนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเลบรอนเจมส์นะครับแล้วก็เควินดูแรนต์นะครับส่วนวงนอกนี่ก็เป็นของทางด้านสเตฟเฟนเคอรีนะครับแล้วก็เชกิลจัสอเล็กซานเดอร์นะครับดาวรุ่งซึ่งกำลังพุ่งแรงของทันเดอร์นะครับนี่ก็คือเป็น ห้า ตัวจริงนะครับของสายตะวันตก ส่วนสายตะวันออกครับตัวจริงนะครับในตำแหน่งวงในคนแรกก็จะเป็นของคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับแล้วก็ทางด้านของยานิสอันเทโตคุมโปซึ่งเรียกได้ว่าได้คะแนนเสียงสูงที่สุดในการโหวตออลสตาร์ครั้งนี้เลยนะครับรวมถึงต่อมาก็คือจะเป็นเจสันเททัมนะครับฟอร์เวิร์ดจากเซลติกนะครับส่วนวงนอกครับก็จะเป็นทางด้านของโดนแวนมิเชลนะครับเรียกได้ว่าคะแนนเนี่ยมาค่อนข้างโดดเด่นเลยครับแล้วก็เป็นทางด้านของนะครับเจเลนบรันสันนะครับของทางด้านนิวยอร์กนิกส์นะครับเรียกได้ว่าโหวตมาแรงแซงโค้งสุดท้ายนะครับซึ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวจริงของสายตะวันออกนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแน่นอนว่าอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับก็จะมีการเลือกบรรดาตัวสำรองนะครับซึ่งก็จะเอาจากสายตะวันออกมา เจ็ด คนนะครับแล้วก็จากสายตะวันตกมาอีก เจ็ด คนนะครับเมื่อได้ทั้งหมด เจ็ด คนแล้วเนี่ยรวมก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนะครับพอรวมเป็น ยี่สิบสี่ คนเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการแบ่งทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่ คนเนี่ยเป็น สาม ทีมนะครับจะมีการคัดเลือกนะครับโดยจะเป็นชาคิลโอนิลนะครับเคนนี่สมิธชาลส์บัคลีย์นะครับซึ่งก็จะมีการมาคัดเลือกกันนะครับว่าใครที่จะเป็นคละกันนะครับก็แน่นอนว่าเป็นทั้งหมด สาม ทีมนะครับส่วนอีกหนึ่งทีมที่จะมาแข่งก็คือจะเป็นทีมที่เป็น Rising Star นะครับแล้วก็ทีมจาก G League นะครับซึ่งโค้ชก็จะเป็น เคนเนสพาร์เกอร์นะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้กฎ All Star ใหม่เนี่ยพอออกกฎออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจจริงหรือเปล่านะครับแต่ที่นะครับอดัมซิลเวอร์เขาบอกก็คือว่าเพื่อจะเป็นการยกระดับ All Star เพราะว่า All Star ในครั้งที่แล้วเนี่ยทุกคนถือว่าเล่นกันปาหี่มากๆนะครับเรียกได้ว่าได้คะแนนกันแบบว่าไม่มีเกมการป้องกันเลยและคนดูก็เริ่มที่จะไม่สนุกนะครับดังนั้นก็คือซิลเวอร์จึงออกกฎใหม่มาและการที่เอาทีมจาก Rising Star เข้ามาเติมทัพเนี่ยรวมถึงปนกับผู้เล่นใน G League เนี่ยเพื่อทำให้ผู้เล่น NBA เนี่ยเกิดแรงกระตุ้นว่าต้องเอาชนะให้ได้รวมถึงผู้เล่นในทีม Rising Star G League ก็ต้องกระตุ้นว่าเฮ้ยต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเพื่อให้แมวมองต่างๆเห็นฟอร์มด้วยแหละครับก็ถือได้ว่ารอดู All Star ครั้งนี้ครับแต่ตัวจริงได้มาสิบคนเรียบร้อยแล้วละครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fifteen thirteen, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.